สือพาไปก็ได้พาคุณแม่นะครับไปผ่าตัดนะตอนนี้ท่านก็มีสุขภาพร่างกายดีขึ้นนะเสือก็ส่งข้อความมาแจ้ง นะครับ ก็บอกให้เสือดูแลพ่อแม่ แม่เนาะ
เพราะว่าเดี๋ยว แม่คำใสผูกที่ เดี๋ยวแม่คำใสผูกที่หลัง พอหลังจากแม่คำใสผูกเสร็จนะครับ เราจะให้อวยพร นะครับให้พี่เหน่งกับน้องเมย์
เราจะไม่หลับก่อนเลยพี่ถ้าพระแม่คำใสอวยพรนะ
เพราะว่าจริง ๆ เป็นคนที่อวยพรได้เพราะพริ้งอวยพรได้ ลึกซึ้งมากที่สุด
แล้วอวยพรได้ยาว
อวยพรได้ยาวมากที่สุดนะครับ เท่าที่เคยผมเห็นมาเกิดมาก็อายุ 60 ปีแล้วนะครับเพิ่งจะรู้นี่แหละว่าเขาอวยพรกันยาวขนาดนี้
แก
60 เห็นหน้าหนุ่มๆอย่างนี้ 60เลยครับ
แม่คำใสก็มาฝึกที่นี่ แม่คำใสมาฝึกที่นี่
ครับ
ครับมาฝึกตอนที่มาขายผ้าอยู่นี่แหละ
โอ้
พูดทุกวันทุกวันไลฟ์สดทุกวันและพูดทุกวัน
อ๋อ
ยกแม่น้ำทั้งห้ามาหมดเลย สี่แยกสามทาง
ครับ
ทุกทิศทั่วไทยอะไรมาหมด
ครับ
แต่ถ้ามีคนไปขัดแม่ก็จะสะดุด วันนี้แม่คำใสพร้อมนะแม่
ผม
เชื่อว่าแม่คำใสผูกแขนต้องมีเหรียญดู
บ้านห้วยน้ำเที่ยงจะลำไหมครับ บ้านห้วยน้ำเที่ยงจะลำไหมเห็นแต่งชุดมาไม่ลำเนาะแต่งชุดมาผูกแขนเฉยๆใช่ไหม
โอ้มาในฐานะนางรำ
ครับโอ้ยอะไรจะงดงามขนาดนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ
เขาเรียกว่า ให้เกียรติสถานที่นะครับเป็นภาพที่สวยงาม
ครับ ให้ความสำคัญกับผู้ที่
ครับ
นะครับทำพิธีบายศรีนะครับขอบคุณมากนะครับ
แอดมิ นผูกแขนหรือยังคะ ผูกแขนป้าเมย์ลุงเหน่งยัง ไปผูกแขนได้ไหมล่ะ ไป ให้ผูกแขนนะลูก ให้ผูกแขนไปก่อนนะ
นะครับเก่าๆนะครับ
ไปก่อนป้าเมย์นะไป
เนี่ยคนเก่าคนแก่ก็มีอยู่สองคนที่กำลังผูกแขนอยู่นะครับ
ไหนแม่อยู่ไหน
บ้านนา
ไปกับแม่แล้วไป
กับพี่เหน่งเป็นคนเก่าคนแก่มากนะครับ นะครับ
โอ้ชิด โอ้โห ไม่ ไอเราสีแดงชิดสีเทา
โอ้เบาเบาเสียงใหม่นิดนึงนะครับเพราะว่า เบานิดเดียวนะครับริมโน้ตริมโน้ตริมตัวริมมั้ง ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเบาลงนิด
อ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลโอเคโอเคครับ วันที่ชิดกับ หนองแสงเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวจะบอกพี่เหน่งน้องเมย์นะมาผูกแขนให้ชิดด้วย
ชิดเขาบอกว่า เมื่อไหร่นะครับ มีตำบลหนองแสงอำเภอหนองแสงจังหวัดหนองแสงเมื่อนั้นชิดจะกลับบ้าน
นึก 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 มันร้อน
เพราะตอนนี้ยังเป็นอำเภอหนองแสงอยู่
ครับ
ถ้าเป็นจังหวัดหนองแสงเมื่อไหร่ถึงจะกลับ
ได้เลยใช่ไหม
ทุกคนขอบคุณนะคะ
โอ้ นะครับ จังหวัดหนองแสง
ครับ จังหวัดหนองแสง เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ชั้นใดก็ชั้นนั้น
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
นะครับ หลังจากนะครับ เสร็จผูกแขนก็เสร็จทั้งหมดแล้วนะครับ YouTube เราผูกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่เหน่งกับน้องเมย์นะครับ ได้
ครับ
กล่าวขอบคุณนะครับ ทุกท่านเนาะ อย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับ
รัก สวัสดีค่ะ
ครับ มาแล้ว แขก VIP เรา สไปเดอร์แมน
เอาผูกเองบ่นั่น ไปต่อผูกเองบ่นั่น
ยังไงเสื้อสไปเดอร์แมน
เอา ย่าชีเขาบอกสไปเดอร์แมน ไม่ใช่ไหม นะครับ
ตามมาแต่ไม่เข้า
ใครยังไม่ได้ผูกครับ เข้ามาเลยนะครับ ใคร
ปอเฟิร์น อ่ะ ปูมาแล้ว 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 นั่นนั่น ไปไป เดินตามเข้าไปลูก เดินตามเข้าไป ไป
เอาจะร้องไห้เฉยเลย
เอาไม่สบาย น้องไม่สบาย พรามเลยมา เดี๋ยวฝากผู้ใหญ่วันนี้ไปด้วย
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อันนี้ให้ใครพี่เนี่ย
สวัสดีค่ะ คุณป้าส้ม สวัสดีนะคะ
เออเหรอ
คุณลุง สวัสดีค่ะ
ผมจองแล้วนั่นน่ะ
ขอให้พี่น้องเมย์น้อง
ครับ
แฝดโชคดีมีชัย สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณองค์ปู่ปาริจิตคุ้มครองค่ะ คุณจินตนา สวัสดีนะคะ คุณยุพิน สวัสดีค่ะ คุณวันเพ็ญ สวัสดีค่ะ
ครับ เตรียมไมค์ไว้แม่คำใสแล้วนะครับ แม่คำใสพร้อมนะแม่นะ ครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงเห็นจะได้